สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพล สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะคะ วันนี้หลังบ้านก็ได้มาอยู่ที่สวนทุเรียนนะคะ วันนี้มา ตัดทุเรียนนะคะ เอ่อส่ง ให้กับ เอฟ ซี ที่ได้ pre-order เข้ามานะคะสำหรับ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนเรามาตัดแล้วนะคะ ใครที่สั่งจองไว้กับเรานะคะ รอรับได้เลย ไม่เกินสองวันได้ทานแน่นอนนะคะ ตอนนี้เรามาตัดไปดูพี่ๆเขาตัดกันนะคะ เอฟ ซี
จะแหลม ตรงขั้วก็ดูขั้วตัวนี้สักๆมันจะเป็นตัวนี้เขาเรียกว่าปิ่งนะครับ ปิ่งทุเรียน นี่มันมันมันใกล้จะหลุดถือว่าแก่จัด
ปอง
นะครับ ป้องมันเออป้อง นะครับ
ลูกนี้ประมาณกี่โลคะ
ตอนนี้ได้สามโลครับสามโลสอง
สามโล
คือถ้าช่วงเอ่อช่วงนั้นที่แก่จัดที่ที่เราพอจะตัดให้ลงเนี่ยมันอาจจะหนักแต่ที่เรา หวานมาจนถึงร้อยยี่สิบวันแล้ว มันอาจจะเบาเบานิดนึงแต่ถามว่าแก่ อย่างนี้คือแก่จัด
แต่จัด
เอาไปนี่สองสามวันก็สุก
แต่จัดน้ำหนักมันจะลด
ค่ะ
น้ำหนักมันจะลดนี่ให้มันเหลืองตัวนี้เหลืองอันนี้ไม่มีร่องเขียวแล้ว ถือว่าแก่สุดๆ
ตัดทั้งหมดเลยไหมนี่
เราเข้ามาสวนนะคะ
ตัดหมด
เราเตรียมตัวตัดส่งลูกค้าได้แล้วนะคะ
เอาเลยเลยเอาเลยเอาเลยด่าเลย ไปเห็นง่ายง่ายดอกแค่ห้อง ทำงานให้ประชาชนก่อนผู้ว่าว่าทีหลัง
เฮ้ย
นี่ตัดสดๆจากต้น โอ้ยมือมีดจำเป็น
จำเป็น
จะเป็นต้องตัด
จำเป็นต้องตัดหนึ่ง
อ่าดู
หนึ่งสอง
สอง
โอ้โหเฮ้ยอ่ะ
เราเอาได้ดิทุเรียน
ต้นหัวหมอ
ทำตาสากแบบเลย เอาหนึ่งสอง
โหย
ทำตาสากแบบไม่แท้ตัวใส่ขึ้นตัดทุเรียน
ทำตารุดมือ การยาวนี่ว่ามันพันการยาวเลย โอ้ยหน่วยเกือบสุด
หนึ่ง
ใกล้สุด
เกือบสิสุกแล้ว
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง นะ โอเค
ลูกดีสวย
หมดไหม
พอละหมดละ
ที่เป็นอันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ประมาณห้าถึงหกโล
หกกิโลขึ้นครับ
หกกิโลขึ้นลูกนี้นะคะ พูใหญ่ๆ คุ้มมากเลย เราคัดไซส์คัดเกรดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ จะอยู่ที่ประมาณลูกละโลกว่านะคะ อันนี้ หนึ่งจุดแปด คุ้มนะคะ
สองกิโล
เราคัดเกรดแล้วอันนี้
โลกว่านี่กิโลสอง
ลูก รอรับได้เลยนะคะสำหรับใครที่สั่งจองเข้ามากับเราเนาะ อันนี้สองโลกว่านะคะ สองจุดสาม สองจุดหก นี่ พี่ใหญ่เราอยู่นี่ค่ะ อันนี้ สี่จุดห้า โล โอ้ยยกไปคือ นี่สี่จุดห้าค่ะ
อย่างนี้ครับเป็นของหินนะพี่ ครับ ครับไม่แต่เขาก็ได้หรอกครับ รับประกันเลยว่าเท่าไรแต่เขา
อันนี้ ห้าจุดห้า โลค่ะลูกนี้ อันนี้ สามจุดแปด นะคะ ก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ เราคัดสรรให้ เอฟ ซี ตาม ที่สั่งกันเข้ามานะคะสำหรับใครที่ยังไม่สั่งนะคะ ตอนนี้ก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะ เรามีพร้อมส่งเรามาตัด เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้
โอเคละคัดนี่เลย
คัดไซส์ตามขนาดจำนวนกิโลนะคะ
คัดใส่ให้
เป็นลูกลูกละกิโลนะคะ
คัดปอกแป๊กคัดยกใส่ออกมาแยกออกมาเพราะเสียหายเป็นคนละละ โอ้ยนอนนี่เป็นทหารอีกเลย
สองโลสองลูกนี้สองโลสอง
ไม่น่าเชื่อใช่ไหม
สองโลสองไม่น่าเชื่อนะคะ
เออ
สองโลสองเปลือกอยู่ประมาณครึ่งโล
อืม
โอ้โห
อันนี้ได้เปรียบ
นอกนั้นเนื้อล้วนๆ
อันนี้อันนี้ได้เปรียบ
ได้เปรียบมีแต่เบ็ด ก็สำหรับ เอฟ ซี นะคะ ท่านไหนที่สนใจทุเรียนนะคะ ตอนนี้ก็สามารถ โทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า หรือแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ด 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 แปด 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 เจ เลขสองตัวนะคะ ตอนนี้เราได้เลิกตัดกันแล้วนะคะ เราจะจัดส่งให้ ไม่เกินสองวัน ท่านได้ทานแน่นอนนะคะ ก็ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวน มาตัดทุเรียนกันแล้วนะคะ ก็ที่เรา pre-order ไว้หนึ่งร้อยลูกนะคะ ตอนนี้ยัง ไม่มีเจ้าของอยู่สิบลูกนะคะ ที่เรานับรวบรวมแล้วนะคะ ยังขาด คนดูแลอยู่สิบลูกนะคะ เอฟ ซี ใครที่สนใจก็สั่งเข้ามาได้นะคะ ถ้าภายในสิบลูกนี้หมดแล้วนะคะสำหรับที่เรา pre-order ไว้หนึ่งร้อยลูกเนาะถ้าสิบลูกนี้หมด แล้วมี เอฟ ซี สนใจสั่งจองนะคะเราก็จะมาตามเก็บให้นะคะให้ครบให้ได้ทานลิ้มลองกันดูนะคะปีนี้เป็นปีแรกที่ เอ่อเราจะ ได้แบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้ทานกันนะคะเป็นทุเรียนภูเขาไฟของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เอฟ ซี ก็ตอนนี้หลังบ้านอยู่ที่สวนนะคะแดดก็ร้อนมาแอบอยู่ใน ในใต้ต้นทุเรียนกันนะคะก็จะมีพี่ๆเก็บ เราก็มาดูนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะถ้าฝนตกไม่เข้าแน่นอนนะคะ เอฟ ซี ก็ ก็ มีมียังเหลืออีกเยอะอยู่แต่ว่าทีนี้หลังบ้านพรีไว้สิบเอ้ยพรีไว้หนึ่งร้อยลูกตอนนี้ยังไม่มีใคร อ่าสั่งจองไว้ไปครอบครองนะคะยังเหลืออีกสิบลูกนะคะใครที่ได้ชมคลิปนี้อยู่ก็สามารถสั่งจองทันนะคะจองเข้ามาทันนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า หรือแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ด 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 แปด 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 เจ เล็กสองตัวนะคะ ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ เอส เค ของหลังบ้านมานะคะชาเขียวชาไทยนมชมพูแล้วก็สบู่ล้างหน้านะคะรวมทั้งทุเรียนภูเขาไฟนะคะที่ได้สนับสนุนเข้ามาหลังบ้านขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่ให้ กำลังใจแล้วก็ให้การ สนับสนุนผลิตภัณฑ์เข้ามานะคะตอนนี้เราก็มี โปรนะคะเป็นเดือนใหม่จัดใหม่แล้วนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้เป็นเดือนกรกฎาคมนะคะหลังบ้านจัดโปร ชาเขียวชาไทยนมชมพูนะคะคละสีคละกลิ่นคละรสได้นะคะ สามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องนะคะ คือ คุ้มสุดๆไปเลยถ้าจะได้สี่กล่องนะคะทานยาวๆไปเลยในหนึ่งเดือนนะคะก็คือ สามแถมหนึ่งราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะคะ สบู่ เอส เค นะคะเป็นสบู่ล้างหน้าสบู่สมุนไพรนะคะก็สิบแถมสองในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเช่นเคยนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะปลายทางก็มีบวกเพิ่มนะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม แต่ว่าเราจัด ชาคุ้มสุดๆนะคะสามแถมหนึ่งในราคา หนึ่งพันกับห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะคะสำหรับลูกค้าที่โอนนะคะ เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่สนใจทุเรียนภูเขาไฟก็สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ต้องจองแล้วค่ะ ตอนนี้เราตัดแล้ว สั่งวันนี้อีกสองวันได้ทานแน่นอนเผื่อเวลาเดินทางของ ทุเรียนนะคะ เผื่อเวลาเดินทางนะคะสองวันท่านได้ทานแน่นอน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนะคะ เอฟ ซี ก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า นะคะ หรือ add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ด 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 แปด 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 เจ เล็ก สอง ตัวนะคะ สอบถามพูดคุยกันได้หรือสั่งเข้ามาได้นะคะ เห็นลูกเล็กๆ อย่างนี้ไม่ธรรมดานะคะ เอฟ ซี ลูกนี้ก็ประมาณสองโลกว่านะคะ มีตั้งหลายพูเนาะ สามสี่ พูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนับสนุนสินค้า เอส เค เข้ามาแล้วก็ทุเรียนภูเขาไฟนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ